สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการอ่านไพ่นะคะ มาทำนายความรู้สึกของเขากันดีกว่านะ ครั้งล่าสุดที่เขาเห็นคุณ เมื่อวานวันนี้วันก่อนมะรืนหรืออะไรก็ไม่รู้ วันมะรืนวันมะรืนก็คือวันถัดไปไง อ่ะวันก่อนที่เขาเพิ่งเจอคุณหรือว่าเห็นรูปคุณในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงนะคะ ได้ทุกสถานะเลยนะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้ ตัวเขานะคะ คิดและรู้สึกกับคุณยังไงเราจะไม่แบบ dive deep เกินไปนะมันเหนื่อยเนาะเอาแบบชิลๆแบบเขามาแอบส่องแอบดูเราซิว่าเขารู้สึกยังไงหรือเขาเห็นเรานะคะ หรือเราไปแต่งตัวสวยๆอะไรหรือเปล่านะ แล้วเขาเห็นเราเนี่ยเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณก่อนค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ว้าว พลังงานของคุณดีนะ เป็นพลังงานแบบ เป็นคนที่มีไฟอะดูแล้วมีไฟนะคะ แต่คุณก็แอบ sneak นิดนึงนะ มีเรื่องแบบคุณเป็นคนไม่ค่อยเปิดเผย แล้วก็มีคนมาแอบดูคุณจริง ๆ นั่นแหละ คุณไม่แอบดูเขาก็เขาแอบดูคุณแอบดูกันไปแอบดูกันมาอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นชาวธาตุลมธาตุไฟได้นะคะ ตัวคุณนะ หรือคุณกำลังแอบทำอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ ศึกษาหาความรู้อะไรบางอย่าง หรือสืบเรื่องราวของใครอยู่ไหมนะ คราวนี้มาดูเขาว่าเขานะคะ เป็นยังไงกันได้บ้าง พลังงานของเขาเป็นยังไงได้บ้าง แต่คุณดูมีไฟนะคะ ดูมี passion ว้าว ตัวเขานะคะ เป็นไพ่ The Sun นะ ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรนะคะอุ๊บ ไพ่ The Sun ทุกคน เหมือนเขา มีใครอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่ามีคนในชีวิตจริงอยู่แล้วไหม เอ๊ะ มันมีบางอย่างเกิดขึ้นแล้วมันก็จบลงอะ ไม่แน่ใจนะคะ ตัวเขาเนี่ยเป็นยังไงได้บ้าง แต่ว่าณตอนนี้ตัวเขานะค่อนข้าง happy มีความสุข เหมือนโดนโลกใบนี้ nurturing เอาไว้นะคะ หรือว่าเขานะ จบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เขามี หรือผูกข้อผูกมัด หรือหยุดคิดที่จะทำอะไรบางอย่างที่เขากำลังจะทำ เหมือนโปรเจกต์งานใหม่ที่เขากำลังจะต้องทำกำลังจะคลอดออกมาแล้วแต่รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแผนมีการ transform หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ ภรรยาเขากำลังคลอดลูก <laughs> มีสองอย่างเด้อ เพราะอันเนี้ยกำลังตั้งครรภ์แล้วไพ่ใบเนี้ยคือตาย แล้วก็เกิดใหม่ death to rebirth อะ เกิดใหม่ เปลี่ยนแผนใหม่ประมาณนั้นนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ เรามา clarify เขาจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขาเนาะแต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นเราเนี่ย เขาคิดและรู้สึกกับเรายังไงนะ อ่ะเขานะคะ ในตอนนี้รู้สึกกับเรายังไงได้บ้าง เขารู้สึกว่าเราเป็นคนโสดสวยมีเสน่ห์นะคะ มีเงินด้วยนะ เป็นคนฉลาดนะคะ พูดจาดีนะ เป็นคนที่วางแผนเก่งนะคะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่คู่ควรกับการที่จะได้รัก คุณดูอ่อนโยนอะ เขาไม่รู้หรอกว่าพลังงานคุณเป็นยังไง แต่สิ่งที่เขามองเข้ามาคือ คุณดูสวย รวย ดูดีอะแต่งตัวดีนะคะ ดูแล้วไม่ว่าคุณจะใช้อะไร อะไรอยู่บนตัวคุณก็ตามอะมันดูแพง ไม่ว่าคุณจะมีตังในกระเป๋าเท่าไหร่ก็ช่างนะ แต่เวลาที่เขามองเข้ามาที่คุณแล้วเขาแบบว่า คุณดูแบบ คุณดูมีตังเนาะนะคะ แล้วก็ดูฉลาด ดูแบบไม่หวือหวา ถ้าแต่งตัวก็ไม่ได้ดูหวือหวา แต่ก็ดูแล้วแบบ เป็นคุณแม่อะ ถ้าไม่ใช่คุณแม่ก็ดูเป็นแบบ เป็นคนที่อ่อนหวานอะดูแล้วอ่อนหวาน คุณอาจจะสวมชุดอะไรบางชุดก็ได้นะคะ ในเทศกาลเนาะ แล้วคุณก็เลยแบบดูหวาน ดูน่าทนุถนอมเป็น Ace of Cups นะคะ เขา มีความรู้สึกให้กับคุณแหละ สิ่งที่เขามองเข้ามาที่คุณแล้ว เขาชื่นชมในความฉลาด นะคะ การเอาตัวรอด การอยู่ได้ด้วยตัวเอง การที่คุณแบบ เป็นคนโสดแล้วก็ดูดีอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกชื่นชม ชื่นชอบ รักในความเป็นตัวคุณนะคะอ่ะ เขา เห็นคุณนะ ครั้งล่าสุดเขาคิดและรู้สึกยังไง รักเลยค่ะ คิดถึงนะคะ อยากจะเดินทางมาหา อยากจะเจอนะ คิดถึงมากนะคะ เขามองว่าคุณแบบ ก็ยังเป็นตัวตนของคุณเนาะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่อนข้างมากนะคะ เป็นคนที่ดูแบบมีการศึกษา ดูเหมือนคุณไปเรียนรู้อะไรบางอย่างมาหรือเปล่า แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณรู้จริงเนาะ รู้ลึกนะคะ รู้จักรากเหง้า แล้วก็เป็นคนที่ใช้เวลา กับตัวเองค่อนข้างมาก บิวตัวเองขึ้นมา แต่มันไม่ใช่เชิงแบบ aggressive อะ มันไม่ใช่เชิงดุดัน หรือดูแล้วน่ากลัว แต่ดูแล้วน่าสนใจ ดูแล้วแบบ เอ๊ะ คุณไปทำอะไรมา แล้วคุณก็ดูแบบ ทำให้เขาคิดถึงได้อะ เขาทั้งรักและคิดถึงนั่นแหละ คุณดูน่ารักนะคะ ดูแล้วคนอื่นก็คงจะรักแล้วก็ชอบในสิ่งที่คุณเป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากมาหาเลยนะ พอเขาเห็นคุณแล้วเนี่ย เขาก็แบบ อยากจะ มาหาเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ แล้วก็เห็นปุ๊บ คือถ้าเขาเห็นคุณในโซเชียลมีเดียก็คือเขาคอมเมนต์ตอนนั้นเลย เขาไม่รอ เขาไม่ได้แค่ดูเฉยๆ แต่เขาคอมเมนต์เลย อาจจะเป็นคอมเมนต์อย่างอื่นเนาะ ด้วยการใช้คำพูดอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้แบบเชิงแบบ จะมาเตาะหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ดูแล้วคิดถึงนะคะ คิดถึงคุณ ถ้าคุณนะไปแต่งตัวใส่ชุดอะไรสวยๆเนี่ย เขาคิดถึงภาพที่คุณ ใส่ชุดแต่งงานเด้อใส่ชุดแต่งงานนะคะ มันได้ใจเขาอะมัน turn on <laughs> ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีอารมณ์ร่วม คือไม่ว่าคุณจะใส่ชุดอะไรสั้นยาวก็ช่างนะแต่ เขานึกถึงภาพที่คุณใส่ชุดงานแต่งวันแต่งงานนะคะ แล้ว เขาเป็นคนนั้นที่ยืนจ้องคุณเดินเข้ามาหาเขาอะไรประมาณนั้นอะ เขามองว่าคุณน่ะเหมาะสมกับเขาที่สุดแล้ว ด้วยไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิต logic อะไรอย่างเงี้ยเขามองว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน เขาเป็น King of Wands ที่ไม่ใช่จะลงหลักปักฐานกับอะไรง่ายๆนะ แต่เขากลับคิดถึงแล้วก็จินตนาการ เกี่ยวกับตัวคุณในเรื่องของการแต่งงานอะทั้งที่ King เขาเป็น King of Wands แล้ว King of Swords King of Swords ก็ ไม่ใช่คนที่จะตัดสินใจอะไรง่ายๆนะไม่ใช่คนที่จะ เอาใจ คือเอาความรู้สึกเป็นหลักในการดำเนินชีวิตแต่เขาเอาเหตุและผลเป็นหลักความเหมาะสมความถูกต้องเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยเรายิ่ง เป็น King of Wands ด้วยแล้วเนี่ย ดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่ไม่ได้อยากจะลงหลักปักฐานกับใครนะคะเป็นคนที่เจ้าชู้นิดนึงแล้วก็ชอบอิสระ แต่เวลาที่เขาเห็นคุณเขากลับคิดถึงเรื่องของการ commitment กับคุณเนาะแต่งงานกับคุณนะ <laughs> อยากเห็นคุณใส่ชุดเจ้าสาวเอาซะอย่างนั้นนะ คุณสามารถเปลี่ยนคนเจ้าชู้ให้รู้สึกว่าอยากจะเห็นคุณใส่ชุดแต่งงานกับเขาอะ เห็นไหม และทันใดที่เขาเห็นคุณเขาก็ทักคุณมาเลยใช่ไหมหรือเขายังไม่ทักถ้าเขายังไม่ทักเขาจะเริ่มทักนะคะหรือ อาจจะมากดไลค์นะคะ กดคอมเมนต์บางอย่างหรือมากดไลค์นั่นแหละหรือแชร์ก็ได้นะแชร์รูปคุณไปให้เพื่อนดูนะคะเพราะว่าดูแล้วเป็น The Hangman ก็คืออาจจะไม่ได้มีการทำอะไรที่ดูหวือหวาแต่ทำนั่นแหละมีการ react บางอย่าง แล้วก็รวดเร็วด้วย เห็นปุ๊บก็คือกดไลค์เลยหรือว่าเข้ามาแล้วก็ทักคุณเลยเช่นสวยจังหรือสวัสดีวันนั้นวันนี้สวัสดีวันลายออะไรอย่างเงี้ยสวัสดีฮารีรายาอะไรนะคะก็ว่าไปมันเป็น ที่ผ่านมาคือวันฮารีรายอเนาะของชาวมุสลิมนะคะที่ทำงานกระต่ายก็มีการ celebrate กันนะเพราะว่า มีเพื่อนๆนะคะที่เป็นมุสลิมกันเยอะนะคะแล้วก็ฮารีรายานะคะถึงพี่น้องที่เป็นชาวมุสลิมที่แอบเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆด้วยนะคะ อิดมูบารักเด้อ อ่ะ มา เลย เขาคิดและรู้สึกยังไงนะคะ คุณอาจจะใส่ชุดแบบ traditional เนาะ ใส่ชุดไทย ใส่ชุดอะไร หรือมีงานอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วเขาก็แอบเห็นคุณก็รู้สึกว่า เออ คุณสวยจัง คุณไม่ต้องใส่สั้น ไม่ต้องใส่โป๊เลย แต่ว่าคุณดูดีจังอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาพยายามที่จะไม่ react อะไรมากหรอก เขากลัวว่าคุณจะตกอกตกใจหรือว่า เขาอาจจะสงวนท่าทีนะคะ เพราะเขาก็อย่างที่บอกเขาเป็น King of Swords เนาะ เขาเป็น King of Wands เนาะ เขาต้องมีท่าที แล้วก็มีเหตุมีผล จะมาเอาความรู้สึกเป็นหลักไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ประคับประคอง ไม่เยินเยอะ ไม่วุ่นวาย ไม่มากมายจนเกินไป แค่ทักนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วเขาจะค่อนข้างสงวนท่าทีตัวเองนะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วโหคิดจินตนาการไปไกลเลยว่าคุณแบบ โอ้ใส่ชุดแต่งงานกับเขาแล้วอะถ้าเข้าพิธีแต่งงานจะขนาดไหนเนี่ย คุณใส่ชุดแบบนั้นอะ เออ อะ ยังไงอีกนะคะ นี่ไง มาแล้วนะ เขาอะมองว่าคุณจริงๆอะเป็นคนที่เซ็กซี่อย่างที่บอกเลย คือคุณอะ ปกติอาจจะไม่ใส่ชุดแบบนี้ แต่พอคุณใส่ชุดแบบนี้แล้วแบบใส่ชุดแบบ traditional ชุดแบบชุดไทย ชุดอะไรที่เกี่ยวกับแบบ ชุดประจำท้องถิ่นคุณอะเออ คือก็ยังดูสวย <laughs> ก็ยังดูมีความแบบเซ็กซี่เนาะ เออ คนคนนี้ คือ สองครั้งแล้วนะที่เขาคิดว่าคุณเป็นคู่นะคะ พลังงานความเป็นคู่มันก็ขึ้นเนาะ มันอาจจะด้วยความที่ไลฟ์สไตล์หรือว่า อะไรบางอย่างมัน matching อะเช่น logic ของคุณกับเขา matching กันนะคะ การดึงดูดในเรื่องของรูปร่างหน้าตาก็ดึงดูดกันนะ เขาเป็น King of Wands คุณเป็น Queen of Wands เขาเลยอยากเป็นครอบครัวกับคุณ แต่ณตอนนี้เขาอาจจะแบบไม่สามารถทำอะไรได้ขนาดนั้น เพราะว่าดูเหมือนเขาจะติด อะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือว่าเขาติด คุณแม่หรือเปล่า หรือว่าเขาดูแลคุณแม่อยู่ไหมนะ แต่พลังงานเขาดีนะคะ พลังงานเขามีความแบบ สดใสอะพลังงานเขาค่อนข้างโอเคเลย หรือเพราะเขาได้ทักคุณแล้วเขาก็รู้สึกดีหรือเปล่า แล้วคุณอาจจะคุยกับเขานั่นแหละ แต่คุณอาจจะคุยแบบมีสงวนท่าทีแล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่ มองดูคุณจะไม่ค่อยไว้ใจ คุณก็เลยคุยคุยนิดหน่อยหรือเปล่านะคะ keep กันเป็นแบบ friend zone แต่จริง ๆ แล้วคนคนนี้เนี่ย คิดกับคุณมากนะ คิดกับคุณว่าคุณคือคนในครอบครัวไปแล้ว แล้วเขาก็พยายามที่จะรักษาคุณเอาไว้ในชีวิต ก็เลยไม่กระตกกระตากมากนะคะ เพราะกลัวว่าคุณอ่ะจะ ไม่ยอมรับ หรือว่าคุณไม่ชอบในสิ่งที่เขาแบบ เข้าหาอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่จริงๆแล้วเขาคิดถึงมากนะ เขาคิดถึงนะคะ อยากจะมีคุณ อยากจะวนกลับเข้ามา อยากจะมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันเหมือนเดิม แต่เขารู้ว่าคุณอ่ะไม่ไว้ใจเขา เขาก็เลยจะ โอ้ เขาก็เลยแบบ ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรมาก แต่จริง ๆ แล้วเขารักนั่นแหละนะคะ เออ รักมาตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็คิดถึง คิดถึงรักนะ มีความรู้สึกมาก แต่คนคนนี้เนี่ยด้วยบุคลิกอ่ะ อาจจะเป็นคนธาตุลมที่แบบ เย็นชาเนาะ เป็นเจ้าชายเย็นชาที่ไม่แสดงออกถึงเรื่องของความรักความรู้สึกนะ แต่จะแสดงออกที่แบบกล้าแสดงออกก็คือความเจ้าชู้เนาะ ทีเล่นทีจริงอะไรอย่างเงี้ยกล้า แต่จะให้มาแบบน้ำตาตกใน รักคุณคิดถึงคุณขนาดนั้นอ่ะ คือไม่กล้าแสดงออก แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณจะยังคิดกับเขาเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยคิดเยอะนะคะ ยังคิดอยากจะวนกลับเข้ามาคิดถึงคุณแหละ แล้วก็อยากจับมือไปด้วยกันนะ เพราะว่ามองว่าคุณนี่แหละคือคนที่เหมาะกับเขาที่สุดแล้ว ไม่ใช่คุณแล้วก็ไม่รู้จะเป็นใครแล้วนะคะ ยังจับมือคุณเอาไว้อยู่นะ คนคนนี้นะอ่ะเขามีความคาดหวังอะไรไหมในความสัมพันธ์กับคุณ หรือว่าเขาคิดที่จะทำอะไรไหมในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา โอ้คิดแน่นอนค่ะ เขาคาดหวังแน่นอน เขามองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย อย่างที่บอกเลยถ้าไม่ใช่คุณก็ไม่มีใครแล้วที่จะทำให้เขา happy ได้ขนาดนี้ แต่ถามว่า ความรู้สึกของคุณกับเขาอ่ะ มันเหมือนกับยังไม่ได้ตรงกันเท่าไหร่ ยังปรับจูนกันยังไม่ได้ มันยังมีความเป็น friend ยังเป็น friendship อะไรแบบนี้ ซึ่งมันเป็นระดับหนึ่งอ่ะ เป็น Page of Cup แต่สิ่งที่คิดเอาไว้คือ Ten of Cup จะทำยังไงให้ไปถึงขนาดที่จะเป็น Ten of Cup ได้ อะสิ่งที่เขาจะทำใช่ไหม เขาจะกลับมาง้อคุณ เขาจะเดินหน้าเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนเนาะ บางคนก็บอกโอ๊ยเขาไปไหนถึงไหนแล้วก็อาจจะใช่นะคะ อันนี้อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณ แต่สำหรับคนที่เขายังทักยังแบบยังดึงยังรั้งกันอยู่ ก็มองดูว่าเขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาง้อคุณนะ ค่อยๆง้อนะคะ หรืออาจจะเอาช่อดอกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยมาง้อมางอนกันนะคะ ตัวคุณเองอะในความสัมพันธ์นี้อะคุณยังทุกข์อยู่ ตัวเขารู้และเขาก็อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ มัน stable มันชัดเจน มันยุติธรรม ถ้าเขามีคนของเขา อยู่แล้วเนี่ย ตัวเขาจะพยายามจบตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะ อาจจะมีเรื่องของการหย่าร้างนะคะ เอกสาร สมรสหรือว่าเอกสารเกี่ยวกับ ธุรกิจที่มีร่วมกันอ่ะ เขาต้องจัดการมันให้เรียบร้อยก่อน เขาถึงจะเดินหน้ามาได้ เพราะว่าเขารู้ดีว่าคุณอ่ะไม่ไว้ใจเขา คุณบล็อกเขาด้วยซ้ำนะคะ ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของความรู้สึก แล้วเขาก็กลัวมากๆว่าคุณเนี่ยจะเดินหันหลังไปแล้ว หรือจริง ๆ คุณเดินหันหลังไปแล้วหรือเปล่านะ คนคนนี้ก็เลยแบบไม่กล้าทำอะไรมากนะคะ เป็น King of Cup คือได้แต่รักคุณอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าใจน่ะอยากกลับมานะ อยากจะเดินหน้า อยากจะมาง้อนะคะ อยากจะขอคืนดี อยากจะได้คุณเป็นภรรยาสามีก็ว่าไปนะ เออคุณคนคนนี้ชัดเจนนะคะ คือการที่เขาส่องคุณแล้วอ่ะเขาคิดมากคิดเยอะ แล้วก็ยังคิดอยู่นะ ยังคิดว่าคุณคือคนของเขา ยังคิดว่าคุณอ่ะ เป็นคนที่สวรรค์ส่งมาให้นั่นแหละ แต่สิ่งที่เขาเผชิญอยู่อ่ะ คือเขาต้องจัดการอ่ะคราวนี้มาดูกันว่าไพ่ Oracle Cupid นะคะ อยากบอกอะไรนะคะ ระหว่างคุณกับเขาคนคนนี้เนี่ยเป็นอะไรกันแน่นะทำไมเขาถึงมามองคุณส่องคุณแล้วเขาคิดมากคิดเยอะขนาดนั้นนะคะ Let go of the need to control นะคะ Let go of control issue คือสถานการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะบางสิ่งบางอย่าง เกิดขึ้นเพราะอีกฝั่งหนึ่งจะต้องไป healing เยียวยาจิตใจ อาจจะด้วยกับครอบครัวหรือตัวเขาก็ได้นะคะ ที่ณตอนนี้นะ ถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย เขาจำเป็นที่จะต้อง healing ในฝั่งของครอบครัวของเขา อาจจะมีการเงียบใส่กันนะคะ แต่คนคนนี้คือเนื้อคู่ soulmate ของคุณนะ เป็นคนที่คุณเรียกร้องเข้ามานั่นแหละนะ ไม่ต้องโทษใครนะคะ คุณเป็นคนขอ เป็นคนร้องขอให้คนคนนี้กลับเข้ามา แล้วเขาก็กลับเข้ามาแล้ว พอเขากลับเข้ามาแล้วคุณจะทำยังไงล่ะ คุณจะยังต้อนรับเขาอยู่ไหม หรือคุณจะบล็อกเขาแบบนี้ด้วยความรู้สึกของคุณนะคะ ดูแล้วคุณจะเฉยๆกับเขา แต่ใจจริงๆอ่ะ คุณก็รู้สึกมากรู้สึกเยอะแหละ ถูกไหม ไม่งั้นคุณไม่เข้ามาดูคลิปนี้หรอก แล้วก็ไม่ได้มีการทักทายกันเกิดขึ้นหรอกเนาะ ก็นั่นแหละนะคะ ชัดๆแล้วว่าเขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกยังไง เขาก็รู้สึกกับคุณประมาณนี้นะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามานะคะ คิวว่างพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เต็มแล้วนะ จะจองคิวเอาไว้ก็ทักมาได้เลยนะคะ เพราะคิวจะ run ไปเรื่อยๆ ก็ต่อเมื่อคุณโอนเงินจองคิวแล้ว เราถึงจะนับเป็นคิวนะคะ ประมาณนี้ไปก่อนแล้ววันนี้ บ๊ายบายค่ะ